โอเค ข้อนี้ หา
วิธีการ
วิธีการหา หรมหรม วิธีการหาหรม เอ่อวิธีการหาหรมโดยวิธีการหารสั้น หรมอันนี้คือหรมหรมคือ ต้องมี ตัวมาหารเนี่ยก็คือตัวตัวที่มาหารเนี่ยต้องหารได้ทั้งสามจำนวนเลยก็คือต้องหารลงตัวทั้งสามจำนวน ก็ ใช้สองก่อน สองหกสิบสอง สองสิบได้ยี่สิบ อันนี้ ยี่สิบสอง แล้วเราก็พอเราหารออกมาเสร็จเราก็ดูอีกว่ามันยังหารได้อีกไหม <coughs> ถ้าหารได้อีกเราก็หาว่าอะไรมาหารได้อีก สองสามหก สองห้าสิบ สองสิบเอ็ด แล้วอย่างอย่างเงี้ย แล้วเราดู อ้าวเราหารไม่ได้แล้วเพราะว่ามันหารไม่ลงตัวทั้งสามจำนวนแล้วถ้าใช้แม่สามหารอ้าวสามก็ได้แค่สามตัวเดียวห้ากับสิบเอ็ดหารไม่ได้ใช้แม่ห้าก็ไม่ได้แม่สิบเอ็ดก็ไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ก็คือเสร็จแล้ว แล้ว เอาสองตัวข้างหน้าเนี่ยมาคูณกัน สองคูณสอง ได้สี่ ดังนั้น หรม เท่ากับสี่ อ่าอันนี้
โดยการแยกตัวประกอบ
หาหรมโดยวิธีการแยกตัวประกอบ ก็คือที่มันมีเครื่องหมายคูณเดี๋ยวจะเขียนให้ดู
ได้
เออได้ไหม
ได้ได้
โอเค ก็คือหกสิบกับสามหก
อันนี้เป็นตัวอย่าง
อันนี้คือสอนไว้ก่อนก็คือที่โรงเรียนไม่รู้จะสอนตอนไหนแต่ เอาไว้ก่อนก็คือ ด้วยการแยกตัวประกอบเนี่ยก็คือเหมือนที่เราแยกตัวประกอบที่ที่ teacher สอนไปแต่อันนี้คือวิธีการหาหรมวิธีการแยกตัวประกอบที่เราทำไปก็แยกหาอะไรว่าอะไรคูณกันได้
แยกจนเป็นจำนวนเฉพาะ
ก็คือแยกมันอะจนกว่ามันจะเป็นจำนวนเฉพาะคือไม่มีอะไรมาหารได้แล้ว
มาคูณได้แล้วอันนี้
อ่าไม่มีอะไรมาคูณได้แล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็นเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ่อสาม
หกอ่ะ อ่า
สามคูณยี่สิบเสร็จแล้วก็แยกอีกนะ ก็จะกลายเป็นสองคูณสอง คูณห้าไอ้คูณสามก่อนคูณสามคูณห้าเพราะว่าเลขน้อยต้องขึ้นก่อน สองสองสี่สี่สามสิบสองสิบสองห้าหกสิบ ได้แล้ว แล้วก็อีกจำนวนหนึ่งคือสามสิบหก สามสิบหก ได้ เอ่อ สอง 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 แปด สิบหก ได้สิบแปด สองคูณสอง เอาเดี๋ยว สอง อ่าคูณ
คูณ สามคูณสาม
สามคูณสาม
เพราะว่าสามสามเก้าเก้า
โอเค แล้วอันนี้
เดี๋ยวเกินเปล่าเก้าสองสิบแปดสิบแปดสองสามหกอ่ะถูก
ถูกแล้ว อันนี้
บรรทัดนี้เราไม่เอา
อ่า เดี๋ยวเราขอเขียนใหม่ เดี๋ยวขอเขียนใหม่ให้ก่อน หกสิบ อ่า ตัดออกไปก่อน เรามาดูตรงนี้ อ่า หกสิบ เท่ากับ
รอบรรทัดนี้เนาะบรรทัดนี้เราอันนี้เป็นคิดในเศษกระดาษไป
สอง อ่า หกสิบคูณเท่ากับสองคูณสองคูณสามคูณห้า แล้วสามหก
ขอ
เท่ากับ
ขออนุญาตขยับหน่อย
สองคูณสองคูณสามคูณสาม
จับคู่
จับคู่
จับคู่ตัวเลขที่เหมือนกัน
จับคู่นี่คือ อ่า เลขต้องเหมือนกัน อ้าว อันนี้ อันนี้คือห้า ไม่ใช่สาม เขียนผิด โอเค จับคู่ตัวเลขที่เหมือนกัน ขอใช้สีดำแล้วกัน ตัวเลขที่เหมือนกันมีอยู่หนึ่งจำนวน
ยกมาหนึ่งตัว
สองจำนวน
ยกมาหนึ่งตัว
ยกมาหนึ่งตัว
ยกมาหนึ่งตัวแค่นี้พอ
อ่าแต่ที่ไอตัวนี้ไม่วงเพราะว่าไอเลขห้าเนี่ยเลขห้ามีแค่ตัวเดียวมันต้องมีสองตัว
มันไม่มีคู่ อืม
เลขสามไม่จับเพราะว่ามันไม่มีเลขสามอีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะ นั่นแหละ อ่า
หอรม
ตัวนี้ ยกมาหนึ่งตัวได้สอง
ตกขอบ
แล้วก็ตัวนี้ยกมาหนึ่งตัว
คูณกัน
ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ยกมาหนึ่งตัว
คูณกัน
คูณกัน เราจะได้ สิบสอง นี่ ได้สิบสอง
สองสองสี่หอรมคือสิบ
<coughs> หอรมอของมันคือสิบสอง
สองอันนี้คือ อ่าวิธีการหาหอรมแล้วเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่ง